ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
สุปปาตังสุติ สุกันโนสุมโหโตจัสสุเยตังพรามจาริสุปทากิน กายกรรมังวาจากรรมังปทากิน ปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากิน ปทากินานิกตวานลพันตเถปทากินเนภวตุสัพพมังค ลาการตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาน สุทิมวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพธรรมาน นัตตาสุทิมวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุทิภวันตุเต
สวัสดีครับ
นิมนต์ครับ
ก็รู้ว่ามีคนใส่ก็ต้องมา
สาธุ
เข้มเข้มเข้ม
ใครเอ่ยที่เอาออก
ครับ
ยังไม่เห็นมาน็อต อาจารย์ ไอ้น็อตอาจารย์ไม่มาไปไหน
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อ ขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุครับแข็งแรงแข็งแรงครับแข็งแรงทุกท่านเลยครับแข็งแรงครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถือไป